ป๊าด เอา นั่งจักหน่อย อยู่สวยก็ได้อยู่ดอก เด็กน้อยบ่ทันได้มาโรงเรียน ให้มันมีความสุข ยืดตัวขึ้นตรงๆ ให้มันหายใจสะดวก ยืดตัวตรงๆ ตั้งสติให้มันมั่น ตั้งสติใส่กับลมหายใจ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ฮู้ลม ฮู้อิหยังก็บ่ส่ำฮู้ลมละ ฮู้อยู่ในโลกนี่ก็ได้ ฮู้นั่นฮู้นี่มาก็บ่ส่ำฮู้ลมหายใจ ฮู้ลมหายใจเข้า ฮู้ลมหายใจออก บ่ได้ขาด ต่อเนื่องไป เอิ้นว่ามีสติ สติต่อเนื่องตั๊ว ลมเข้าละเอียด ลมออกละเอียด ลมเข้าหยาบ ลมออกหยาบ ฮู้อยู่ในนี่ ฮู้บ่โดนนะ เพิ่นว่า 7 มื้อบรรลุธรรมตั๊ว 7 วันบรรลุธรรมได้ คันฝึกอยู่จั่งซี้ ส่วนมากมันบ่พากันฝึกดอก 7 มื้อก็จักแม่นไปนั่ง บ่กินข้าวกินน้ำก็จักพากันเฮ็ดอิหยังแหน่ บ่ได้รู้ลม บ่ได้รู้หยังนะ ไปรู้หม่องอื่นไปเรื่อย รู้ไปเรื่อย มันก็เลยบ่ อันนี้ ผู้ช้าขึ้นมาแหน่ก็ 7 เดือน ผู้หยาบอีหลีก็ 7 ปี เพิ่นว่า คันเฮ็ดอยู่จั่งซี้ เฮ็ดอยู่ตลอด อันนอกนั้นแปลว่าเฮ็ดบ่ตลอด ก็เลยบ่ได้ผล เพิ่นว่า บ่ได้บรรลุธรรมคือเพิ่น เพิ่นว่า 7 มื้อ 7 เดือน 7 ปี คันเป็นมหาสติมหาปัญญาแล้วก็ 7 เดือน บ่พอปีก็ล่วงออกไป คือหลวงตาเพิ่นเทศน์ เพิ่นว่าเพิ่นเริ่มจนเดินจงกรมจนลืมกินน้ำ ลืมฉันน้ำ ออกจากทางจงกรมจนได้เต้นใส่กาน้ำ ไห้เอียกๆ มันสิตายแล้ว เพิ่นว่า นี่คือธรรมมันจูบมันเจ้า มันฆ่ากิเลส มันม่วน มันเพลินไปหน้า เพิ่นก็เลยเอามาเว้ามาว่าเป็นคติสู่ฟัง หลังจากนั้นมาเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นก็เว้ากันไป ช่วงเวลาเท่านั้นเท่านี้ ได้เวลาบ่กี่เดือน สู้กัน ปัดป่วนกัน นี่ก็บ่ได้ยาก บ่ได้ซื้อ บ่ได้หา ลมหายใจ บ่ได้ซื้อ บ่ได้หา ตั้งตัวไว้ ตั้งตัวไว้ ตั้งใส่ใจไว้ <coughs> ของดีมีอยู่ใกล้ตัว บ่จำเป็นต้องไปแล่นหาหม่องหั้นหม่องนี้ สิ่งที่เฮามีอยู่ก็บ่แม่นของขี้ร้าย ลมหายใจบ่แม่นของขี้ร้าย หล่อเลี้ยงชีวิตเฮาแล้วก็ยังนำเฮาออกจากทุกข์จากสงสารได้อีก ให้พอใจ พากันพอใจสิ่งที่มีอยู่นี่ล่ะ พอใจ พอใจในเรื่องนี้ พอใจในการมีชีวิตอยู่ พอใจในการได้รับรู้พระสัทธรรม พอใจได้ เกิดมาเป็นมนุษย์พอใจได้มาพบพระพุทธศาสนา มีแต่แนวดีๆ ส่วนมากคนหังบ่เห็นสิ่งดีเจ้าของ มีแต่วุ่นวี่วุ่นวาย มีแต่ไปแล่นหาไขว่คว้าทางอื่น สิ่งที่มีอยู่นี่บ่ว่ามันดีเด้ ทั้งๆ ที่มันดีก็ดอก ผู้บ่มีโอกาส บ่มีโอกาสเด้ พวกสัตว์นรกหมกไหม้ มีแต่ตกนรกลงไป มีแต่ผู้อยากขึ้นกลับขึ้นมาทำบุญใหม่เด้ อยากมาเฮ็ดใหม่เด้ อยากมาเกิดเป็นคนใหม่เด้ คันมันได้เกิดเป็นคนก็สิเฮ็ดอันนั้นอันนี้ล่ะ บาดนี้เศร้าเศร้าเก่าหมองอยู่ สิเฮ็ดบุญสิภาวนาสินั่นสินี่ต่อไปอีกตั๊ว อันผู้เพิ่นอันเบิดโอกาสแล้ว บัดถ้าตอนมีโอกาสคือบ่พากันคิดไปหม่องหั้นแต่เดี๋ยว ลองคิดไปว่าตอนเฮาเบิดโอกาสเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด เขาเจ้าอิจฉาเฮาส่ำใด พวกสัตว์ พวกหมูหมากาไก่ มันจะเกิดเป็นคน มันหาอยู่หากินบ่ได้ มันภาวนาบ่ได้ มันนั่นมันนี่บ่ได้ มัน คันมันฮู้ความมันก็สิคิดอิจฉาคนอยู่ดอก โอ้ย อิจฉาคนสิไปหั้นไปนี่จั่งซั้นจั่งซี้บ่ได้ เฮานี่เทิงได้เป็นคน ได้เป็นมนุษย์ ได้มาพบพระพุทธศาสนาอีก แฮ่งดีเข้าไปอีก ยิ่งขึ้นไปอีก หาคนบ่ได้ ได้มาพบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้มาเกิดในฮ่วมพระศาสนา มีแต่แนวดีๆ นี่ล่ะ ให้พากันตั้งใจ พากันภูมิใจในตัวเจ้าของ ภูมิใจแล้วก็บ่แม่นภูมิใจซื่อๆ ภูมิใจด้วยความเย่อหยิ่ง ความผยอง ก็ภูมิใจแล้วก็ฝึกปฏิบัติไปติล่ะ พบแล้วสิมีอิหยัง เห็นแล้วสิมีอิหยัง ได้ยินได้ฟังแล้วสิมีอิหยัง คิดต่อไปอีกว่าเจ้าของสิเฮ็ดอิหยังต่อไปตั๊ว อันนั้นจั่งเป็นมีปัญญา ถ้าบ่ซั้นก็อยู่โง่เง่าเต่าตุ่นไป ทำมื้อมื้อหนึ่งไป หาอยู่หากินไป ทำมุมปากมุมท้องไป บ่มีอิหยัง บ่มีสาระอิหยัง ซื่อๆ เอิ้นว่าหายใจถิ่ม นี่ล่ะ หายใจถิ่ม เกิดมาก็เสียเวลาซื่อๆ เสียเวลาได้มาเกิดซื่อๆ เสียเวลาได้มาเป็นคน ได้มาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนาซื่อๆ คันมันบ่เสียเวลาซื่อๆ ก็เบิ่งออกไปอีก ต่อออกไปอีก เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิบ่เสียเวลาเฮา บ่เสียถิ่มซื่อๆ บ่เสียเวลาเฮาซื่อๆ เติมเข้าไป เฮ็ดเข้าไป สร้างลงไปอีก คันบ่ซั้นก็ถ้าแต่มื้อตาย อยู่ซ้ำตาย อยู่ซ้ำตาย นี่ล่ะ อยู่ซ้ำตาย อยู่บ่มีสาระอิหยัง ชีวิตบ่มีสาระ บ่มีแก่นสาร หาแก่นสารบ่ได้เด้ แต่มันสิอิหยังเป็นแก่นสารเจ้าของแท้ๆ หาแก่นสารชีวิตเบิ่งดู แนวใดมันสิเป็นแก่นสารซั่นตั๊ว คันมันบ่มีแก่นสาร มันก็บ่มีจุดหมายปลายทาง บ่มีสาระ ชีวิตบ่มีสาระนี่แหละ ชีวิตบ่มีสาระ สิ่งที่มันมี สิ่งที่มันดีอยู่แล้วก็บ่ยกขึ้นมาเสริมให้มันดี คันยกขึ้นมาเสริมให้มันดี มันก็กลายเป็นมีสาระขึ้นไปทันที ตัวชีวิตนี่ก็มีสาระเพิ่มขึ้นไป แนวนั้นแนวนี้ก็มีสาระ สาระขึ้นไปเท่านั้น อันนั้นน่ะ สิ่งที่มันมีสาระ สิ่งที่บ่มีสาระนี่ก็ คือซุมื้อนี่เฮานี่แหล้ว เบิ่งเอาติ อิหยังมันมีสาระเนี่ย มีสาระ หาหยังก็บ่ได้หยัง หาหยังก็บ่ได้หยัง จักสิอยู่ไปเฮ็ดหยัง จักสิหาไปเฮ็ดหยังนั่นตั๊ว หาสาระอิหยังบ่ได้ หาสาระของชีวิตบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเป็นสาระกับเพิ่มเติมขึ้นไปจากการปฏิบัติเฮานี่ จากของที่เฮามีอยู่นี่ ลมหายใจนี่เป็นตัวตั้งแล้ว ได้เป็นมูลเป็นมังมาแล้ว สิ่งที่มันดีติดตัวมันแล้วก็ร่างกายนี่แหล้ว เพิ่นให้เป็นสนามฝึกซ้อม เพิ่นให้เป็นแนวเฮ็ด เพิ่นให้เป็นแนวงาน มีโอกาสว่างเว้นจากการทำงาน จากการประกอบอาชีพ จากการทำมาหาอาชีพ การหาอยู่หากิน หรือเฮ็ดอยู่ระหว่าง ก็ได้ตัวพิจารณา ก็ได้ตัวอาบน้ำซื่อๆ ปลงผมซื่อๆ เพิ่นก็บรรลุธรรมเป็นสมัยตะกี้ ใบมีดโกนปาดลงไป ผมร่วงลงมาก็คิดเห็นความสะอาด ความสกปรกของร่างกายของนั่นของนี่ ร่างกายอยู่จั่งใดจั่งว่ามันสะอาดจั่งซั้นจั่งซี้ ผมตัดลงมาเกิดนิพพิทา เกิดความขี้เดียด เกิดรังเกียจ เกิดความเบื่อหน่าย เกิดอะไรขึ้นมา กระตุกใจขึ้นไปก็พิจารณาเห็นสู่สภาวะความจริง มันบ่แม่นคน มันบ่แม่นตัวเป็นตนเจ้าของตัวเองซั่นซี้ เพิ่นก็พิจารณาลงไปก็เห็นบรรลุธรรมในอันช่วงปลงผมนี่ก็มี อันนี้เพิ่นสะสมบารมีมาแล้วก็เห็นไปฮู้ไป แต่ว่าเฮานี่มันสิเห็นง่ายบ่ มันบ่ได้บรรลุนำเพิ่นบ่ หรือว่ามันได้สร้างอิหยังมาบ่ ส่วนมากก็มีตั้งแต่อันเอากิเลสนี่ล่ะเป็นใหญ่เป็นโตเป็นตนขึ้นมา สร้างตัวตนขึ้นมา แล้วก็หลงตัวตนอยู่นี่ล่ะ ก็ได้เจ้าของดีกว่าผู้อื่น เจ้าของขี้ร้ายกว่าผู้อื่น เจ้าของดีส่ำผู้อื่น นั่นตั๊ว อันนี้ครับ สำคัญตนขึ้นมา สำคัญตัว สำคัญตนว่าเจ้าของพอสมควรนี่ล่ะ ไปเปรียบเทียบว่าเจ้าของขี้ร้ายกว่าผู้อื่นก็บ่แม่น ไปเปรียบเทียบว่าเจ้าของดีเสมอผู้อื่นก็บ่แม่น ไปเปรียบเทียบว่าเจ้าของดีกว่าผู้อื่นก็บ่แม่น เฮ็ดจั่งใดหม่องมันสิแม่น อันนี้ก็หาปัญญาเบิ่ง เบิ่งเจ้าของ เบิ่งเจ้าของ บ่แม่นเบิ่งตั้งแต่อันเทื่อหนึ่งเทื่อเดียว เบิ่งอยู่ตลอด เบิ่งจนมันยอมหมดล่ะ บ่ซั้นก็บ่ยอม ก็ยังนั่นนี่ใส่กัน ก็เลยเกิดเป็นความวุ่นวีวุ่นวายขึ้นมา ผู้ใดก็ว่าไผละ กูก็ว่ากูละ ผู้นั้นผู้นี้ก็ว่าผู้นั้นผู้นี้ ก็บ่เลิกบ่แล้วต่อกัน ยาวกันอยู่นี่ล่ะ เบิ่งไปตั้งแต่บ้านเฮา ไปเบิ่งตั้งแต่โตเจ้าของ ยับขึ้นไปสู่ระดับหมู่บ้านนะ ไปสู่ระดับครอบครัว หมู่บ้าน ระดับชุมชน อำเภอ จังหวัด ไล่ต่อกันขึ้นไป ไปฮอดระดับประเทศก็เป็นอยู่จั่งซี้ล่ะ หาความสุข หาความสงบบ่ได้ นัตถิสันติปรังสุขัง ความสุขอื่นเสมอด้วยความสงบบ่มี เพิ่นว่า สิไปหาอยู่ไสความสุขอื่น หาด้วยความสงบ มันบ่มีความสงบ มันนี่วุ่นวาย มันก็บ่พอแล้วความสุข อันนี้ก็คือกันนะ บ้านเมืองก็คือกัน ป่วน อยากป่วน อยากให้มันวุ่นวาย อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในอันการปกครองในผู้อันปกครองประเทศชาติ ให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว เจ้าของก็สิได้ประโยชน์ก็บ่อึด คันเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็สิเปลี่ยนมาทางกูนี่ละ มันบ่เปลี่ยนไปทางผู้อื่นดอก ซั่นตั๊ว แต่ว่าสร้างความวุ่นวายกวนน้ำอยู่นี่ ให้มันขุ่นอยู่นี่ กวนให้มันขุ่น ให้มันขุ่น เฮ็ดจั่งใดตัวใดสิสะเดิดตายขึ้นมา สิจับเอาอยู่นี่ อันนี้ก็ งอกออกไปไกลออกไปวงออกไปเฮาก็อยู่ให้มันหดเข้ามาก็มาเบิ่งเจ้าของนี่ล่ะออกไปเห็นแล้วก็มาเบิ่งกิเลสคนเนาะความบ่พอเนาะความบ่พอเนาะความคันอันฮู้จักยินดีกับสิ่งที่ตนมีมันก็บ่เป็นจังซั่นโอ้กูพอสมควรแล้วกูมีนั่นมีนี่อยู่กูสินั่นนี่จักหน่อยก็สิตายสินั่นสินี่คอยสร้างประโยชน์ให้ ตนและประโยชน์ท่านประโยชน์ตนก็มีประโยชน์ท่านประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อส่วนรวมก็มีมันเติมกันเข้าไปนี่มันก็เป็นแนวทางที่พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนเข้ามา พอใจในสิ่งที่ตนมียินดีในสิ่งที่ตนได้ได้ยินมาแต่ไสก็เพิ่นก็เว้าแต่จังซี่ล่ะครูบาอาจารย์ก็ได้ให้พอใจในสิ่งที่ตนมีหลวงปู่เพิ่นก็เว้าดู คันบ่พอใจในสิ่งที่ตนมีมันก็เกิดความอยากมันสิทุกข์หลายเพิ่นก็ห้ามไว้อย่าอยากอย่าอยากคันอยากมันทุกข์ อันนี้เพิ่นก็ห้ามไว้เพื่อว่าบ่อยากให้เฮามีทุกข์เพิ่นอยากให้เฮามีสุขนี่ล่ะจึงว่าให้พอใจในสิ่งที่ตนมีก็พอใจในลมหายใจในสภาพร่างกายในสภาพความเป็นอยู่ในอันนั้นอันนี้เจ้าของมันเป็นจังใดมันอยู่จังใดก็เบิ่งแล้วก็เอาไปปรับปรุงไปพัฒนาเจ้าของตัวตนเจ้าของขึ้นมันก็ดีมันก็เจริญขึ้นแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็มีคติมาเว้าสู่ฟังเล็กๆน้อยๆการแสดงธรรมก็เห็นสมควรแก่เวลาก็จึงขอยุติไปเพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญจะมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกส่วนหน้ากันเถิด รับพรบาดเนี่ย สัพพโรควินิมุตโตสัพพสันตาภวาทิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวาสัพพิติโย
วิวัชชัน
ตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตาร
โอธัม
มาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พาลัง